สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนูเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะ มีเส้นใหญ่ เส้นหมี่ เส้นเล็ก ลูกชิ้นเนื้อ นี่ก็ลูกชิ้นหมูจ้ะ นี่ของอันเจริญนะพี่น้อง กระเทียมเจียวยายแววเจียวเองนะคะ ไม่ค่อยหอม ใส่กากหมูนำ อันนี้ใส่ผักกาดขาวจ้ะ เพราะถั่วงอกมื้อเช้านี้ไปแล้วมันบ่สวยเลยบ่เอา นี่จะเป็นหมูสดพี่น้อง นี่เป็นขึ้นฉ่าย หอมป้อมต้นหอมนะคะ มาเบิ่งก๋วยเตี๋ยวยายแวว ตั้งหม้อไว้ ทำน้ำซุป มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวนำยายแวว มื้อนี้ อากาศเย็นพี่น้อง อากาศเย็นค่ะ ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวกิน ใส่ซี่โครงหมู นี่เป็นหมูสับนะพี่น้อง หัวไชเท้าค่ะ น้ำข้นๆ นี่ของน้องไอจีด้วยค่ะ ใส่ให้เพิ่น นั่นก็จะเป็นเครื่องปรุง พริกส้ม พริก สุพริกนั่นแหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับน้องไอจีค่ะ เดี๋ยวยาชิมน้ำซุปนะ
อันนี้ต่อ
ไอจีจะปรุงเหรอคะ
ใช่
เอาย่าปรุงให้นะคะ
เนี่ยไข่เจียวค่ะ
ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดนึง นิดนึง โอเค กินเลยค่ะ จีกินคนเดียวเป็นไหมคะ อ่ะ กินเองเลยค่ะ
หอมมาก
หอมมาก ไปยังอีก เอากินเลย หอมมากเลยค่ะ นั่งกินค่ะ หอมอีหลีล่ะ
เจ็บ
เจ็บอะไร เป็นอะไร
เจ็บเลยอะ
หืม
เจ็บ
เดี๋ยวมานั่งกินเป็นเนาะ
เจ็บขามากเลยอะ
เจ็บขามากเลย โห มีน้ำซุปด้วย ทวดเพิ่นบ่มักก๋วยเตี๋ยวเลย ยายแววเลยซื้อปลาเผามาให้เพิ่นกิน อากาศเย็นพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อ มาเน่อเจ้า มากิ๋นก๋วยเตี๋ยวตวยน้องไอจี อู้แล้วลูก พูดสิคะ เรียก FC มากินก๋วยเตี๋ยวด้วย อร่อยมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ ย่าเอาทิชชู่มาให้ โอ้ ผักคือสิกรอบดีแท้ <coughs> กรอบๆ ในน้ำจิ้มถั่ว ในน้ำจิ้มซีฟู้ด มีสองอย่าง โอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ กินหมูสับด้วยเนาะ กินหมูสับ กินลูกชิ้นด้วยนะคะ โอ้ยเนาะ คนสิตกบันไดดิ เออ สิตกโต๊ะดิ ย่าขอกินลูกชิ้นนะเด้อ เด้อค่ะ แม่เพิ่นเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวอยู่ เดี๋ยวยายแววค่อยสิไปใส่มากิน หอมมากเลยค่ะ เต้นยอกๆ แล้ว เอาละอะ มานั่งเทิงพี้เนี่ย มานั่งเทิงพี้ค่ะ คนสวย พาไปกินข้าวอยู่อันพะเยา ไอ้น้องนั่นมันเสียงดัง มันฮ้องเสียงดัง บอกว่านิสัยไม่ดีนั่น อายเขา มูลลี่เขา ย่า ย่าดูเขานิสัยไม่ดี ย่า ย่าดูเขาเนี่ยนิสัยไม่ดีเนี่ย เสียงดัง เด็กนี่ เด็กไม่ดี ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
แม่ให้ไปไปนะ
หืม
เนี่ย นี่ เขาเขียนนะให้แม่ไป
ไล่แม่เหรอ ไปไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เสียงดังใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แม่ของเขา
ใช่ค่ะ เด็กดี เด็กดื้อไล่แม่ของเขา โอ้
เด็กไม่ใช่แม่ของน้องนะ
พี่น้องได้หยังกินเนาะ พี่น้อง
เขาน่ะ
พี่น้องพากันได้หยังกินเนาะค่ะ
อยู่มากเลยเนี่ย
เคี้ยวก่อนค่ะ เคี้ยวข้าวก่อนค่อยพูด ปลาสด ปลาสดมากเลย เนื้อปุดีขนาด ปลาเผาทั้งพี่ปลาสดดีจ้ะ
อยากจะเก็บไม่นี่หรอก
มีจ้ะข้างบนนี่แหละแค่ไหน
โอ้ เจอแล้ว
มันน่ะ มันน่ะ
ไป
เอาไงจี้กูหนึ่ง เดี๋ยวมันก็รู้เอา
ห้ามวิ่ง
อย่าวิ่งเดี๋ยวจะล้มใส่ตะเกียบ
ไอติมมากินต่อ
อ่ะนั่งเพ่นั่งเพ่ นั่งเพ่
ไอติมมากินต่อ
อ่ะ
ไอจีมากินแข่งกันไหม
เรียก FC กินด้วย
สวัสดีค่ะ
จีกินเยอะละหลายคำแล้ว
มากินข้าวขอ มานั่งกับแม่แล้วลูก วาย เป็นไงเอาหน้ามา
อย่าแล่นอย่าแล่นกินเขาเอานั่งกินดีๆ
มามากินดี
กินนี่มันหอมมากเลย อย่าไปใส่ อย่าไปเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวกินกันเด้อจ้ะ
ๆซดน้ำก่อน ซดน้ำระวังหกเปื้อน อย่าดื้อ
แต่ว่าแม่เจ็บ
เนี่ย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 มาดึงนะ นี่จะหน้าวอมใส่น้ำหอม
แต่ว่าแม่เจ็บ
ใช่แม่เจ็บ ซดน้ำ ซดน้ำ เร็ว
เอามันไปนอนดังหนักให้หนักมัน เอาไปนอนดัง
นี่ใส่หอมเจียวแล้วนะ
ใส่แล้ว ไอจี ไอจีกินลูกชิ้นไหม กินลูกจิ้นก็เจ้า แล้ว ใครมาน่ะ หืม หืมอะไรนะ ไม่ต้องไป
เอามาส่งของ
เรื่องของค่ำ มากินข้าว
มา เร็วๆ โอ้ มากินข้าว เล่นไปมากกัน เก็บตังค์กับเจ้า
เจ้าอยู่บน
เร็วลงมาให้แล้ว
ครับผม
โอ้
ดีครับ
อุ้ยอะไรเสียใจนี่อุ้ยเนี่ย
มาส่งคำแล้วไหม
ตัว
เดี๋ยวไหม
ใครมือขนาดนั้นมอบเลย ใครก็บ้านเลยที่ถึงบ้านคือมาแล้วเนี่ย
น้ำพริก
ลำแต่ว่า
นั่งดีๆนั่งดี
ทานลำโบยเลย
ล้ำยี่ห้อนี้ล้ำรสลาบ
น้ำพริกรสละ
มันเป็นใน กับหมู
ยังไม่
มากินข้าวต้นจานมั่ง
ๆกินข้าวนี่สิ เร็วๆอ้าปาก
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
มาเอาลูกชิ้นนะ เอาเส้นละลูกละ
อ๋อ
เส้นละ เอาหยัง
เอาเขา คือมากี่ตัวนี่
ตัวเดียว
อยากเอาอันนี้จังอ่ะ
ตัวเดียวกินกระตา
กินไม่เบิดดอก แต่กินแต่เส้นเดียวกัน
เปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
น้ำจิ้มมันแค่
ซื้อของจ้านั่นบ่มี ซื้อของหมกอ้วน
เอา
อืม
แม่ไอ เอาลูกชิ้นมาเฮ็ดมันน่ะ
อืมต้มไว้หันละ
เอาลูกชิ้นที่มาซื้อมานะ
เออต้ม แยกหันละเนื้อกับหมู
ซื้อมาเป็น2 โลเนี่ยไปแยกกินกัน
ลืมกินล่ะ
อันนั้นแม่ก็ลวกเหรอ
โอ้แต่มันได้หลายขนาดนี้นะเนาะ
ไปกินไง
อ้าปาก
มันเป็นไงมันกินได้ที่หากัน
มื้อนี้แม่ก็ซื้อมาอีก ซื้ออันหมูมาเกาะเพราะว่ามื้อนั้นเอาหมูเฮ็ด แม่ก็เลื่อนอันนี้ไปทางปุ่นนะ
อืมเอาเลย
มาเด้อจ้ากินก๋วยเตี๋ยวน้ำกัน
ให้พี่บอก ช่วย
ไปให้ จีกินค่ะ ไอจีอืดแล้วน่ะ
อย่า อย่า
น้ำปลามาหน่อย จางนิดหน่อย ใส่เลย จอนเปี้ย
อืม อืม อ้ำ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 
ไม่ได้นั่งกินดีหรอกมันยังวุ่นวายกัน
อ้ำ ซดน้ำก่อน
สดน้ำโกโก้กัน
ไป
จีกินข้าวลูกมามา นั่งกับกินกับย่าแล้ว มันเก่ง ย่า ยายแววกินมีข่าวมักมีข่าว
อยากได้มาก
อืม
พอแล้วค่ะ
ใครอย่าได้สอนละอ่อนน้อยนะ ขึ้นไป อ่ะ
มาลาคลิปมาลาคลิปไปย่าเนาะ เอาคลิปนี้ยายแววขอลาท่านไปกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ น้องอาจี
อืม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 